สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและนักเรียนที่น่ารักของครูไก่ วันนี้เรามาเจอกันอีกแล้วนะคะ สัปดาห์นี้ เราจะมาเรียนในหน่วยบ้านแสนสุขนะคะ อยากรู้ว่าบ้านแสนสุขเป็นยังไง เราตามกันไปดูเลย
บ้านคือสถานที่ที่สมาชิกในครอบครัวอยู่ร่วมกัน ให้ความอบอุ่น ใช้หลบแดดหลบฝน ป้องกันภัยอันตรายต่างๆ และยังเป็นสถานที่ที่สมาชิกในครอบครัวทำกิจกรรมร่วมกัน เมื่อเรามีบ้าน เราก็ต้องรู้จักรักษาความสะอาดของบ้านนะคะ ช่วยคุณพ่อคุณแม่กวาดบ้าน ถูบ้าน เวลานักเรียนเล่นของเล่นแล้วก็ต้องเก็บเข้าที่ให้เรียบร้อย จัดของให้เป็นระเบียบ ตกแต่งให้สวยงาม เมื่อเราก้าวออกจากบ้าน นั่นก็คือพื้นที่บริเวณรอบบ้าน เราก็ต้องรู้จักดูแลรักษานะคะ เช่น ถ้าผู้ปกครองปลูกต้นไม้ ดอกไม้ นักเรียนก็ต้องช่วยผู้ปกครองรดน้ำต้นไม้นะคะ และอย่าลืมกวาดใบไม้ให้เรียบร้อยด้วยค่ะ ในบ้านของเราก็ได้แยกสัดส่วนเป็นห้องต่างๆภายในบ้าน เช่น ห้องนั่งเล่น ห้องน้ำ ห้องนอน ห้องครัว เป็นต้นนะคะ และห้องต่างๆเหล่านี้เราก็ได้ใช้ประโยชน์ของห้องต่างๆภายในบ้าน บ้านของเราอาจจะมีหลายแบบนะคะ อาจจะเป็นบ้านชั้นเดียว บ้านสองชั้น บ้านหลายชั้น เป็นตึก เป็นคอนโดมิเนียม หรืออพาร์ตเมนต์ ส่วนประกอบของบ้านได้แก่ หลังคา ประตู หน้าต่าง ฝาผนัง คนเราเนี่ยก็มีบ้าน สัตว์ก็มีบ้าน บ้านของสัตว์ เช่น ปู บ้านของปูก็คือรูปู ไก่ บ้านของไก่ก็คือเล้าไก่ ม้า บ้านของม้าก็คือคอกม้า
สัปดาห์ที่แล้วครูไก่ได้สัญญากับนักเรียนว่าจะสอนพับนะคะ ครูไก่ก็จะสอนพับบ้านนะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ เริ่มจากกระดาษ เอ สี่ นะคะ เอากระดาษ เอ สี่ เนี่ยชนนะคะ ชนตรงปลายนี้ ตรงนี้ให้แหลมนะคะ เริ่มจากตรงนี้กรีดให้เรียบค่ะ เสร็จแล้วนักเรียนก็พับตรงนี้นะคะ เนี่ยตรงเนี้ยที่เป็นที่เป็นรอยเนี่ยนะคะ อ่า ให้เรียบ อ่า นะคะ อ่ะ นักเรียนอย่าใช้คัตเตอร์หรือกรรไกรนะคะ เดี๋ยวอาจจะบาดมือนักเรียนได้ นักเรียนใช้ไม้บรรทัดนะคะ ให้ผู้ปกครองทำให้ก็ได้นะ อ่ะ ตัดกระดาษนะคะ อ่า ใช้ไม้บรรทัดตัดกระดาษ เสร็จแล้วก็จะออกมาเป็นแบบนี้ อ่ะ นักเรียนคลี่ออกมา นักเรียนก็พับมุมไปหามุมนะคะ อ่ะ เสร็จแล้วก็กรีดให้เรียบ นักเรียนก็คลี่ออกมานะคะ อ่ะ นักเรียนก็พับตามรอยนี้ที่เห็นนะคะ อ่า พับไปหาตรงรอยที่เราเห็นนะคะ อ่า เสร็จแล้ว เสร็จแล้วนักเรียนกลับหลังหันนะคะ กลับหลังหัน ก็พับตรงรอยอีกเช่นกันนะคะ อ่า ตรงรอยอีกเช่นกัน เมื่อได้แล้วนักเรียนก็กรีดให้เรียบ เสร็จแล้วนักเรียนก็พับครึ่งหนึ่ง พับครึ่งหนึ่งค่ะ ขึ้นมา อ่า นะคะ แล้วก็นักเรียนก็ ค่อยๆนะคะ กรีดให้เรียบ อ่า นักเรียน คลี่ออกมา แล้วนักเรียนก็พับครึ่งหนึ่งอีก กรีดให้เรียบนะคะ นักเรียนก็พับครึ่งหนึ่งอีก อ่า พับขึ้นมาครึ่งหนึ่ง และกรีดให้เรียบ นักเรียนไม่ต้องซ้อนกันนะคะ เอาแค่ชนกัน อ่า พอนักเรียนได้แล้ว นักเรียนก็ <coughs> ทำหลังคาได้แล้ว เนี่ย เอานิ้วสอดลงไปนะคะ ทำเป็นหลังคา เอาให้แหลมนะคะ อ่า นักเรียนก็คลี่มา อ่า คลี่ออกมา ทำเป็นหลังคานะคะ <coughs> ตรงนี้ให้แหลมนะลูกหลังคา อ่า ได้แหลมแล้วก็กรีดให้เรียบนะคะ อ่า พอหันมานักเรียนก็จะได้ บ้านที่เสร็จสมบูรณ์แล้วแบบนี้ เราจะมาตกแต่งบ้านกันนะ อ่า เริ่มจากอะไรก่อน ประตูบ้านใช่ไหมคะ อ่า ใส่ลูกบิดประตูหน่อย ต่อมาก็จะเป็นอะไรคะ <coughs> หน้าต่าง อ่า จะเป็นหน้าต่างนะคะ อ่า จะเป็นหน้าต่าง ต่อไปจะเป็นอะไรคะ อ่า หลังคาใช่ไหมลูก อ่า หลังคานักเรียนจะ ใส่หลังคากระเบื้องก็ได้ ถ้าหลังคากระเบื้องนะคะ นักเรียนก็เอากระเบื้องมุงหลังคานะคะ อ่า กระเบื้องมุงหลังคาแบบนี้นะคะ อ่า เมื่อเสร็จแล้วนักเรียนจะได้แบบนี้ จะได้บ้านแบบนี้นะคะ นักเรียนก็เอากระดาษ เอ สี่ อีกแผ่นหนึ่งนะคะ อ่า เอา เอาบ้านวางนะคะ ส่วนกระดาษแผ่นนี้นะคะ กระดาษแผ่นนี้นักเรียนจะ ทำพับใหม่ก็ได้ให้เป็นบ้านหลังเล็กอย่างนี้นะคะ เอามาตกแต่ง หรือจะไม่พับก็ได้นะคะ ตามใจนักเรียน
สัปดาห์นี้เราได้เรียนเรื่องบ้านแสนสุขแล้วนะคะ ไว้เจอกันใหม่สัปดาห์หน้า บ๊ายบาย